นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมและสุดท้ายตกอยู่ที่ Michelle Yeoh
อันแรกเลยที่ต้องยกขึ้นมาพูดถึงเลยคือคำขอบคุณของเขาอีกแล้ว
อ่า
ที่เขาพูดถึงว่าอย่าให้ใครมาบอกว่าคุณเลยช่วงพีคของชีวิตไปแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะที่ขึ้นเวทีด้วย emotion ที่ดีมากๆ
นี่ไม่ใช่ speech หนึ่งของผู้ที่ชนะรางวัลออสการ์นะนี่คือ speech ของธีมเวทีออสการ์ปีนี้
ใช่แล้วมันน่าประทับใจตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยที่ขึ้นพูดเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วมันเหมือน story เขามาแนวทางเดียวกันหมดเลยนะ Brendan Fraser เขาก็คล้ายๆกัน
อ่า
คีก็คล้ายๆกันเจมี่ลีเคอร์ติสก็คล้ายๆกัน
ทุกคนผ่านยุคทองมาหมดแล้ว
เหมือนเป็นโอกาสครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4แล้วด้วยซ้ำไป Michelle Yeoh เนี่ยน่าจะก้าวชีวิตของแท้
เออ
เขาดังตั้งแต่สาวๆนะเขาดังตั้งแต่ตอนเล่นหนังแอคชั่น
อ่า
แล้วเขาก็เกือบจะเลิกเล่นไปแล้วด้วยซ้ำเพราะไอ้บาดเจ็บโน่นนี่นั่นจนโอกาสมาอีกทีนึงกับเจมส์บอนด์แล้วก็เหมือนจะแบบวูบเหมือนกันนะหลังจากเจมส์บอนด์ก็วูบแล้วก็มา Crouching Tiger อีก
อ่าอ่า
จนมาถึง Crazy Rich Asians อีกซึ่งตอนนั้นก็ถือว่า peak สุดแล้วนะ Crazy Rich Asians เนี่ยไม่คิดว่าจะมีอะไรไปไกลกว่า Crazy Rich Asians อีกแล้วนะ
เออ
Everything มาอีกทีนึง
โอ้โหสุด
ก้าวชีวิตของแท้ทุกคนนะในสาขานักแสดงเนี่ย4คนที่ได้เนี่ย Brendan Fraser Ke Huy Quan Michelle Yeoh แล้วก็เจมี่ลีเคอร์ติสนี่คือผู้เข้าชิงครั้งแรกทั้งหมด
เออ
<laughs> เซอร์ไพรส์มากปีนี้คือผู้เข้าชิงครั้งแรกทั้งหมดแล้วก็ได้รางวัลทุกคนเนี่ย
โอ้โห มัน happy มากอ่ะ นี่คือธีมผมบอกแล้ว speech ของ Michelle Yeoh ที่บอกว่า อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณเลยจุด peak ของคุณไปแล้วอ่ะ นี่คือธีมของนักแสดงที่ได้รับรางวัลในปีนี้เลยนะว่า
ใช่
ทุกคนน่ะ ผ่านมาหมดแล้วอ่ะ Brendan Fraser ใครจะคิดอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อนที่ถ้าเขาจะได้เล่น The Whale อ่ะ ใครจะคิดว่าเขาจะกลับมาได้
ใช่ใช่
จะกลับมาอีกครั้ง และจะ work หรือเปล่าที่ใครจะไปคิด
อย่าง Brendan Fraser เองอ่ะตอนแรกเขาก็ไม่ใช่ตัวเต็งที่ได้บทนั้นด้วยนะเขาไป cast คนที่มีน้ำหนักเกินจริงๆด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าผู้กำกับไม่ถูกใจการแสดงจนถึงเจอ Brendan Fraser เนี่ยถึงได้โอเคคนนี้คือการแสดงได้แล้วล่ะ
Say yes เลย
แก้ปัญหาเรื่องรูปร่างแล้วกันก็ต้องเอาเอฟเฟกต์มาช่วยแล้วล่ะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คืออย่าง Michelle Yeoh เองเนี่ย story ก่อนได้บทนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ
อ่า
เพราะบทนี้จริงๆเนี่ยคนที่เขาวางตำแหน่งไว้คือเฉินหลงนะ
ฮะ
ผู้กำกับติดต่อแจ็คกี้ชานเฉินหลงของเราเนี่ยให้มาเล่นบทนี้ก่อน
บทไหน
นางเอกเนี่ยตอนแรกเป็นผู้ชายตัวละครหลักของหนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once เนี่ยตอนแรกเป็นผู้ชาย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Everything Everywhere ไม่ได้จะใช้ เอเวอร์ลีนเป็นหลักเหรอ
ใช่คือเหตุผลง่ายมากเลยเพราะว่าเขาจะทำหนังที่มีเรื่องการต่อสู้เป็นไฮไลท์หลักของหนังขายความเป็นเอเชีย
อ่า
ดาราที่ดังที่สุดนึกใครออกล่ะก็ต้องเฉินหลง
มันจะหลง
แล้วผู้กำกับเองเนี่ยเขาก็ติดต่อเฉินหลงก่อนด้วย
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเฉินหลงเลยไม่ได้รับแต่ว่าคืออาจจะเพราะคิวไม่ว่างหรือเขายุ่งกับการทำหนังของเขาเองอยู่ตอนที่หนังเรื่องนี้ถ่ายทำเพราะว่าหนังเรื่องนี้จริงแล้วถ่ายทำมา2 ปีก่อนนะหนังมัน ถ่ายทำไว้นานแล้ว แล้วก็ตัวเฉินหลงเองอ่ะก็เคยคุยกับ Michelle Yeoh ด้วยเพราะเขายังสนิทกันอยู่เฉินหลงกับ Michelle Yeoh เคยเล่นหนังด้วยกันตั้งแต่ Supercop อะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักกันยังสนิทกันอยู่ถึงปัจจุบันเฉินหลงก็โทรหา Michelle Yeoh บอกว่ารู้หรือเปล่าว่าก่อนหน้าที่เขาจะติดต่อคุณเนี่ยเขาติดต่อผมมาก่อนหน้าอะไรเงี้ย
เออ
Michelle Yeoh ก็แซวแบบว่าแล้วไงอ่ะก็นี่ไงก็ฉันได้แล้วนี่ไง
อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมอะไรเงี้ยก็แซวกันเรื่อยๆเขายังสนิทกันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเส้นทางของการที่จะมากลายเป็นนางเอกกลายเป็นเอเวอร์ลีนของ Michelle Yeoh ไม่ง่ายเหมือนกันนะด้วยเรียกว่ากลไกทางการตลาดของการสร้างหนังอ่ะพระเอกขายดีกว่านางเอกถ้าเป็นนักแสดงนำหนังต่อสู้ชื่อใครที่โผล่มาก่อนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วโชคชะตามันพลิกผันพอไม่ได้เฉินหลงมาเขาหาคนอื่นพอได้
อ่าอ่าอ่า
Michelle Yeoh มาเป็นผู้หญิงอีกก็ต้องเปลี่ยนบริบทของหนังทั้งหมด
อ่า
กลายเป็น everything ที่เราเห็นซึ่งเรายังรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนประเด็นที่จะเล่าอะถึงแม้ว่าหนังอะจะพูดถึงครอบครัวเอเชียเหมือนกันน่ะแต่เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นก็คือมุมมองผู้หญิงที่ได้จาก
อ่าอ่า
everything อะคือไฮไลท์ของหนัง
อ่าใช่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 
ความเป็นแม่ ความเป็น ภรรยา
อ่า
ความเป็นหัวหน้าครอบครัวเอเชียที่ผู้ชายเป็นใหญ่
ผู้หญิงมีความ suffer และรุนแรงกว่าผู้ชาย
เยอะกว่าใช่ใช่ใช่
ใช่ มันได้มุมนี้ด้วยมันได้มุมนี้ด้วย
ซึ่ง มันกลายเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นทำให้หนังดีขึ้นหรือเปล่า
เออ
<laughs> น่าสนใจน่าสนใจ
คือปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ถ้าคุณอยากเห็นว่าชีวิตของการเป็นนักแสดงอ่ะ มันยากแค่ไหนหมายถึงว่ากว่าจะมาถึงจุดสูงสุดอะดูปีนี้แล้วกัน
แซวกันเล่นๆนะแบบว่าคุณไม่ต้องดูบาบิโลนหรอกที่ไปพูดถึงชีวิตนักแสดงลำบากอ่ะดูชีวิตจริงของคนพวกเนี้ยพอแล้ว
อ่า อ่า เราก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ย ถ้าแบบเนี้ยคนอื่นที่ควรจะได้อะถ้าเขายังไม่ได้ไปรอไหมหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ประเด็นคือมันไม่ง่ายไงอย่างที่เราดูในข่าวชอบมีดาราออกมาให้สัมภาษณ์บ่อยๆว่าเฮ้ยกว่าจะได้หนังเรื่องนึงอะต้องวิ่ง cast เป็นสิบสิบ แล้วในคน range อายุเท่ากันอย่างเราหรือ character คล้ายเราอะมีอีกเป็นร้อยในฮอลลีวูดที่เขาพยายามวิ่ง cast บทเดียวกับเราอะกว่าเราจะได้บทหนึ่งมามีคนทับ cast เราอะ cast เหมือนเรา type เหมือนเราอะทับซ้อนอีกเป็นร้อยเป็นพัน
อืม
หวยไม่ได้ง่ายจะมาออกที่เราที่จะได้แสดงไม่พอกว่าเราจะได้เล่นกว่าหนังเรื่องนั้นจะ success อีกโอ้โหแม่งยากไปอีกอะ นั่นแหละดูออสการ์ปีนี้ถ้าอยากดูชีวิตของนักแสดงกว่าจะได้เป็นดารากว่าจะได้เป็นนักแสดงแถวหน้าอะไรเงี้ยนะ